โอเคครับ พี่น้องครับ ไปอัพร้านกันเลยนะครับ พี่น้องครับ อัพร้าน สวัสดีครับผมวิว วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Market EP 2ครับผม ที่เราเล่นกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูสามารถไปดูได้เลยนะครับ โอเค เราไปดูคลิปกันเลย อัพร้านนะครับ พี่น้องครับ ร้านเราเติบโตมโหฬารนะครับ ตอนนี้ โอ้ ทุกคนครับ เหมือนเซเว่นอีเลเว่นเลยครับตอนเนี้ย
บ้าเปล่าวะชาย
ขอบคุณที่มาใช้บริการอีเลเว่นอีเลเว่นนะครับ เทียม โอ้ เราจัดร้านสวยสวย วันนี้เราก็อัพร้านแล้ว เราก็ทำตามเป้าหมายเสร็จแล้วนะครับ คลิปหน้าเราก็จะมาทำการทำคลิปหน้าเราจะมาเติมร้านนะครับ สั่งของมาใส่ตรงนี้ให้เต็มเลย คลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย จุ๊มมัว ก็เป็นยังไงครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากให้มีต่อ EP 2 ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จุ๊มมัว